โหเป็นเกมที่ถือว่าดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมจบ 90 นาทีเนี่ย 2-2 แล้วก็คนนี้ครับนูนูเมนเดสนะครับถ้าเราจะบอกว่าแบ็คขวาที่เก่งที่สุดในโลกแบ็คขวานะ คือฮาคิมี่คือเดนเซลดูฟรีส ผมว่าแบ็คซ้ายที่เก่งที่สุดในโลกนะตอนนี้
อือหือ
คุณผู้ชมช่วย list มาหน่อยได้ไหมครับว่าใครที่มันใกล้เคียงกับนูโน่เมนเดส
อืม
เฟเดริโก ดิมาโคของอินเตอร์มิลานเหรอ ใครครับที่เป็นแบ็คซ้ายที่คู่ควรเพราะว่า เมนเดสเนี่ยเก่งมาตั้งแต่ยูโรแล้วอะเก่งแบบโอ้โหโดดเด่น ไม่แพ้ใครเลยแล้วเมื่อคืนเจอกับลามินยาเมาเนี่ยโอเคสเปนโปรตุเกสใช้วิธีลุมกินโต๊ะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเมนเดสไม่แพ้เลยครับเหมือนดวลซาร่าเลยอะ
อือหือ
เร็วมาก นะครับแล้วก็เข้าบอลได้แข็งแกร่งนะครับก็เดี๋ยวไปดูประตูหน่อยซูมิเมนดี้ยิงก่อนนะครับแล้วก็โปรตุเกสตามตีเสมอได้ แล้วก็สเปนนำอีกรอบหนึ่ง 2-1 แล้วก็เป็นโรนัลโดใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้ว
CR7 ก็ยิงได้นะครับ
40ยังแจ๋วนะคะคริสเตียโนโรนัลโดนะ
ใช่ครับก็มีการดวลกันระหว่างยาเมาครับกับ CR7 ครับโหอายุห่างกันเยอะมากเลยนะครับ เหมือนพ่อกับลูกเหมือนกันนะที่โดบอกว่าหน้าตาอยู่เหมือน ลูกชายไอมากเลย
เหมือนโรนัลโดจูเนียร์
<laughs> เหมือนหน้าตาเหมือนกันผิวแทนเหมือนกันด้วยนะครับ
ทรงผมก็เหมือน
โอ้ นี่ครับสุดท้ายจบที่ 90 นาที2-2นะครับแบบสุดมันครับ ก็กินกันไม่ลงนะครับเนี่ยโอ้โหมีโอกาสเยอะมากจริงบรูโน่มียิงเข้าด้วยนะครับแต่ว่าโดนริบประตู
อือหือ
นะครับแล้วก็ไปว่ากันที่ extra time แต่ว่ายิงเพิ่มไม่ได้
ค่ะ
สุดท้ายตัดสินด้วย จุดโทษ
อืม
นะครับโอ้ตอนจุดโทษเนี่ยโรนัลโดนี่คือลุ้นมากเลยนะ
ไม่กล้าดูเนาะเหมือนเขาไปแอบอยู่ข้างหลังเพื่อนสักคนหนึ่ง
ไม่กล้าดูนะครับ ใช่ครับ เนี่ยครับแล้วก็เป็นโปรตุเกสที่ยิงเข้าทั้ง5คน
ค่ะ
นะครับ สเปนนี่ก็สูสีคู่คี่มากแต่ว่าตอนดูจุดโทษดูเขา มั่นใจสู้โปรตุเกสไม่ได้อะ
อืม
ดูซ้อมมาอย่างดีอะสำหรับลูกทีมของโรเบโตมาร์ติเนสอะ และสุดท้ายครับเป็นแชมป์ยูโรที่แพ้นะครับ โอ้โห ก็โปรตุเกสได้แชมป์สมัยที่2ครับ
ค่ะ
นี่แหละครับ ถ้วยที่มันงอกขึ้นมานะครับนี่บรูโน่ยิงไม่พลาดเหมือนกันนะครับ ก็กลายเป็นว่า CR7 สร้างปรากฏการณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่แล้ว
ไปหิ้วถ้วยแบกขึ้นบ่ามาเลย <laughs> โอ้
<laughs> เหมือนถูกเขียนเอาไว้เรียบร้อยแล้วแต่ทีเนี้ยคนสุดท้ายของสเปนที่ยิงไม่เข้าอ่ะคือโมราต้า
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งกลายเป็นประเด็นอีกแล้วเพราะว่าหลายๆคนน่าจะทราบเนอะว่าโมราต้ากับแฟนบอลสเปนเองอ่ะเขาเองเขายังเคยออกมาพูดเลยนะคะโมราต้าเขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนไม่ได้เป็นที่รักเหมือนไม่ได้ใจคนในชาติตัวเองขนาดนั้นแล้วกลายเป็นว่าครั้งนี้อ่ะเขาอีกแล้วที่มาพลาดแต่ว่าทางเดลาฟวนเต้ก็ออกมาปกป้องนะคะบอกว่าถ้าจะโทษใครก็ตามนะให้โทษที่เขา
นี่ฮะ
เพราะเขาเป็นคนบอกให้โมราต้าเป็นคนไปยิงจุดโทษจังหวะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคือในโลกของฟุตบอลนะคะการยิงจุดโทษเนี่ยมันพลาดกันได้
ครับ
มันยิงไปติดเซฟมันจะด้วยความกดดันด้วยบรรยากาศหรือด้วยอะไรหลายๆอย่างอ่ะมันมีหลายปัจจัยมากที่มันจะทำให้ไม่เป็นประตู เพราะฉะนั้นถ้าจะโทษอะไรให้มาโทษที่ตัวเขาดีกว่าเพราะเขาเป็นคนบอกลูกทีมเอง
ครับ โอ้ แมนมากนะครับโค้ชของ
อืม
สเปนนะครับ
ค่ะ
นี่ครับเซเฟรินก็มานะครับ โอ้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของยูฟ่านะในมุมมองผมนะ
ค่ะ
ผมว่าการที่ งอกถ้วยนี้เพิ่มเข้ามา จากที่ปกติก็ฟีฟ่าวีคเก็บคะแนนไป
อือฮึ
อันนี้ก็ถือว่าสมศักดิ์ศรี
ค่ะ
เพราะว่าคุณก็ต้องเล่นดีแล้วก็อยู่ในลีก A ตลอด
อืม
ไม่มีลีก A คุณก็ไม่สามารถเข้าชิงได้ถูกป่ะ
ค่ะ
มันก็ต้องเลื่อนชั้นจาก C ไป B B ไป A แล้วก็ A ก็มาถึงเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่าโปรตุเกส สมมงนะ
อืมใช่
ใช่ไหมครับในการได้แชมป์
แล้วก็เชื่อว่าอย่างนัดชิงชนะเลิศไม่ใช่แค่เฉพาะรอบชิงด้วยนะแต่รอบรองก่อนหน้าเนี้ย
ใช่ครับ
เหมือนหลายๆคนก็พูดตรงกันเลยนะคะทั้ง4ชาติเนาะก็บอกว่าครั้งนี้น่าจะเป็นการพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า Nations League ไม่ได้เป็นถ้วยเล็ก
ใช่
อย่างที่ใครเขาปรามาสกันไว้
ครับ
นี่เป็นถ้วยที่สำคัญถ้วยหนึ่งแล้วก็อย่างที่เห็นนะคะว่า passion ของคริสเตียโนโรนัลโดถึงแม้ว่าเขาจะ40โดนแซวว่าอะไรได้แชมป์ต้องร้องไห้เหมือนได้แชมป์โลกเลยเหรอ
ครับ
โรนัลโดบอกไม่ใช่นะนี่คือถ้าดูแบบเป๊ะๆคำให้สัมภาษณ์ของคริสเตียโนโรนัลโดนะคะคือเขาพูดไว้ว่า โปรตุเกสเนี่ยเป็นประเทศเล็กๆจากทวีปยุโรปโอกาสที่จะมาถึงแชมป์ในแต่ละรายการไม่เคยง่ายเลย
ครับ ใช่
และเขาก็ภูมิใจมากๆที่ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมให้กับทีมชาติโปรตุเกสชุดนี้เพราะนี่คือชุดที่แทบจะดีที่สุดชุดหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะมีผู้เล่นที่ผ่านประสบการณ์แล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้วมากมายทั้งในระดับทีมชาติแล้วก็สโมสรหลายคนเมื่อวานเขาก็บอกนี่ไม่ใช่โปรตุเกสแล้วแทบจะเป็นเปเชย่อมๆแล้วเพราะว่าอย่างเนเวสอย่างวิตินยาอย่างนี้นะคะก็เป็นกำลังสำคัญของเปเชที่เพิ่งจะได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมา
ฮ่าเยอะมาก ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะนี่คือความภาคภูมิใจแล้วก็ passion ของโรนัลโดมี stat ของคริสเตียโนโรนัลโดมาฝากด้วยนะคะ
นี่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 
นี่เป็นประตูที่ 938 แล้วนะคะในอาชีพของคริสเตียโนโรนัลโดอ๋อมีประเด็นที่โรนัลโดเขาตอบเรื่องฟุตบอลโลกด้วยค่ะเพราะว่าคนก็ถามว่าโอ้พอช่วง
เนี่ยอุ่น เออยังไงดีฮะ
10 นาทีสุดท้ายของเกมเนี่ยนะเริ่มเห็นแล้วว่าเริ่มจะหมดนะก็ไม่ได้แปลกขนาดนั้นถึงแม้ว่าร่างกายตอนที่ไปตรวจแบบอายุทางเขาเรียกว่าอะไรอะชีวภาพเหรอ
เออ ไหวเปล่า ครับ
จะ 29 แต่ว่าอายุจริงคือ 40 ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยฟุตบอลโลกยังไหวไหมคริสเตียโนโรนัลโดบอกว่าณเวลานี้ขอมีความสุขขอเต็มอิ่มกับการเฉลิมฉลองถ้วยนี้ก่อนยังไม่อยากจะคิดไปถึงฟุตบอลโลกนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ตัดสินใจขอไปคุยกับทีมโค้ชสตาฟโค้ชแล้วก็รวมไปถึงคนรอบตัวก่อนแต่
ใช่ครับ ครับ โอ้
อันนี้ในมุมอุ่นแล้วกันนะอุ่นมองว่าผู้เล่นชุดนี้ยังอยากให้โรนัลโดไปด้วยกับฟุตบอลโลกที่จะถึงนี้
ครับ ก็จริงครับแล้วผมว่ารอบนี้โดตอบดีนะ
ค่ะ
อาการที่แบบว่าเดี๋ยวค่อยคิดถึง World Cup อ่ะเพราะว่าอย่าลืมว่า
อือฮึ
มันก็เหลือเวลาปีกว่าๆเลยนะ
ค่ะ
ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ายิ่งรีบไปพูดว่า อ๋อไปแน่นอนยังไม่เลิก มันก็ยิ่งมัดตัวเนาะ
ค่ะ
และอันนี้ก็ แล้วก็โรเบโตมาร์ติเนสนะผมว่ามาถูกจังหวะมากเลยอ่ะ <laughs> เพราะอย่าลืมว่า CR7 เนี่ยเขา เขาจะหงุดหงิดเวลาที่ไม่ได้ลงสนามหรือว่าแม้กระทั่งตัวเปลี่ยนตัวสำรองใช่ไหมแต่ว่ายูโรเนี่ยโอ้โหมาร์ติเนสก็คือเอาใจมาก
ใช่
ให้อยู่จนถึงครบ 90 นาที 120 โดยที่แพ้ผมจำไม่ได้ตกรอบตอนยูโรแพ้ใครอะคุณผู้ชม เขาคนยังวิจารณ์เลยบอกเฮ้ยทำไมไม่เปลี่ยนโดออกเลยแต่พอมาเป็นเนชั่นส์ลีกมันเหลือ2เกมสุดท้ายเราเข้าใจได้เลยว่าทำไมเขาถึงให้โรนัลโดอยู่ถึง เป็นคนสุดท้ายอ่ะ
อือหือ
ใช่ไหมครับ
อุดว่ามันเป็น พี่ป๊อปช่วยแปลหน่อยสิมันคือ dressing room tactics อะมันคือการเอาชนะพี่ใหญ่ในทีมก่อนเอาชนะใจพี่ใหญ่ในทีมก่อนเพราะว่ามาร์ติเนสอายุไม่เท่าไหร่
ครับ เห็นด้วยครับ ใช่ครับ
แล้วก็ด้วยความที่บั้งอะซียังไม่ถึง
ใช่
แล้วก็เพิ่งเข้ามาปั๊บแล้วการที่หูคุณมีโรนัลโดอยู่ในทีมอะแล้วคุณจะทำยังไงอะยังไงคุณก็ไม่สามารถจะหันชื่อโรนัลโดออกไปได้ในเวลานี้อะ
ใช่ ใช่
ถ้าคุณไม่สามารถได้ใจโรนัลโดแล้วคนอื่นๆคุณจะคุมยังไงอยู่อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะ
ใช่ครับ เห็นด้วยครับ แล้วก็เอาตามตรงคือตอนนาทีเนี้ยโปรตุเกสก็ไม่มีกองหน้าที่เก่งจริงๆด้วยนะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีคนป้อนดีๆอ่ะเขาสามารถทำประตูได้นะก็ถือว่ามาได้ถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะครับ
ค่ะ
จากการที่คุมเบลเยียมแล้วโดนวิจารณ์แล้วแบบโอ้ทีมอันดับหนึ่งของโลกฟีฟ่าแรงกิ้งแล้วคุณไม่มีถ้วยเลย
อืม
โอ้วันนี้นี่มาแป๊บเดียวนะครับก็ได้ trophy ไปแล้วครับสำหรับกุนซือ
ค่ะ
มีคนตอบแล้วแพ้ฝรั่งเศสรอบ8ทีม ตอนยูโรนะครับที่โปรตุเกสทำให้สำเร็จ
อืม ค่ะแต่จริงๆคนที่ควรได้รับความชมเยอะๆเลยก็คือนูโน่เมนเดสนะคะ
โหเก่งมากอะ
1ประตู1แอสซิสต์ได้ผู้เล่นยอดเยี่ยมไปด้วยนะคะแล้วก็นูโน่ก็บอกเลยว่าเป็นปีทองของเขาจริงๆนะปีนี้เพราะว่าประสบความสำเร็จทั้งกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเนาะ
ครับ ใช่
แล้วก็ทีมชาติโปรตุเกสก็ได้แชมป์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะกอดเหรียญกอดถ้วยจนอิ่มหนำสำราญไปเลยนะคะสำหรับฤดูกาลนี้กับเมนเดสนะแล้วก็มีนักข่าวถามถึงประเด็นที่เขาไปหยุดลามินยามาลได้อยู่หมัดจริงๆกับเกมนี้นะคะ
ครับ เออ
ดูว่าเขาตอบดีนะเขาบอกว่ามันก็เหมือนกับการลงเล่นเกมอื่นๆในฤดูกาลนี้นั่นแหละหน้าที่ของเขาเนี่ยคือการเผชิญหน้ากับตัวรุกอีกฝั่งหนึ่งนะคะแล้วก็การที่ได้เจอผู้เล่นที่มีทักษะที่ยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นด้านเทคนิคหรือความสามารถเฉพาะตัวหรือพรสวรรค์ใดๆก็ตามนี่ไม่ใช่ครั้งแรกเขาผ่านมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนในฤดูกาลที่ผ่านมาหรืออาจจะรวมไปถึงปีก่อนหน้านี้ด้วยนะคะสิ่งที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ก็คือวันนี้มันเหมือนเล่นกันเป็นทีม
ครับ อืม ใช่ ใช่
แล้วเขาเองก็ภูมิใจไม่ต่างจากทุกครั้งที่สามารถพาทีมชนะแล้วก็ได้แชมป์ได้เลยนะคะ
อืม ใช่ครับ เมื่อวานจริงๆในมุมมองผมว่าการคุมของเมนเดสต่างจากวันเจอซาร่านะที่เจอลิเวอร์พูลซาร่านี่คือตัวเยอะมากแต่เมื่อวานลามินยามาลอ่ะผมว่าเขาครองบอลนานไป
อืม ค่ะ
เลี้ยงเยอะมากเลย ก็ไม่แน่ใจว่าปล่อยมาขนาดนี้ได้ยังไงเหมือนกันโดนโปรตุเกสลุม
อือหือ
3-4 ตัวก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับ มันมีใจเนี่ยมีช็อตที่โรนัลโดแย่งบอลจากเท้าด้วยนะครับนี่2รอบอ่ะคือยามาลแกก็เลี้ยงไปเรื่อยเลี้ยงโดนลุมกินโต๊ะพ่อก็ยัง
อืม
ออกบอลช้าเหลือเกินนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเมื่อคืนเป็นฮันซี่ฟลิกอะ บาร์เซโลนาไม่ใช่แบบนี้แน่ๆที่แบบว่าพอเนี่ยนูโนเมนเดสได้นักเตะยอดเยี่ยมนะฮะ
อือหือ ค่ะ
ผมให้เป็นแบ็กซ้ายเก่งที่สุดของโลกอ่ะเมื่อกี้มีคนบอกว่าอัลฟอนโซเดวิส
อื
ของไบเยิร์นมิวนิก
ม ค่ะ
ตอน top ก็ใกล้เคียง แต่เมนเดสดีกว่านะคือแข็งโป๊กเลยอ่ะแล้วแบบ
ครบกว่า
เด็กมีทั้งความไว ทักษะ เกมรับนะครับน่าจะยืนระยะได้อีกนานพอสมควรเลยอะ
ค่ะ
ค่าตัวนะถ้าแบบฮาคิมี่ 70-80 นะเมนเดสก็ประมาณนี้คือแบบว่าโอ้อัจฉริยะจริงๆนะครับ ดึงน่าจะอนาคตอีกไกลเลยครับ